สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดนะคะวันนี้กลางสัปดาห์แล้วนะคะ
ค่ะ
สัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนก็มีแต่ข่าวที่มันว้าวุ่นวุ่นวายเต็มไปหมดเลยนะคะ ตั้งแต่วันแรกของสัปดาห์นะคะ
<chuckles>
เพราะว่าวันแรกของสัปดาห์เนี่ยมีการ kick off ใช่ไหมคะ เรื่องของการปู่พรมฉีดวัคซีนทั่วประเทศ
ใช
แต่ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราก็ตามกันมาพอสมควรนะคะสำหรับเรื่องของวัคซีนทางเลือก
ใช่ค่ะ ไม่พูดไม่ได้น้องแปะ
มันยังไงคะ
เรื่องนี้เพราะมันดูสับสนวุ่นวายก่อนหน้า
ค่ะ
กันพูดกันถึงเรื่องราชวิทยาลัยของอาจารย์หมอนิธิเนาะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นผู้ที่นำเข้าวัคซีนทางเลือกก็คือซีโนแวคเข้ามา เอ๊ะไม่ใช่ค่ะซิโนฟาร์ม
ซิโนฟาร์ม
1 ล้านโดสเข้ามานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ อีนุงตุงนางกันยังไงก็ไม่ทราบกลายเป็นหายไปวันนี้ค่ะ คุณหมอนิธิโพสต์เลยค่ะ โพสต์
ชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ โพสต์ในเพจ Facebook ของคุณหมอนิธินะคะ บอกว่ามี4หน่วยงานค่ะที่สามารถที่จะใช้บริการวัคซีนทางเลือก
ค่ะ
ของคุณหมอนิธิได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาเขาเคาะมาแล้วน้องแป๊ะ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
888 บาทต่อโดส แต่888เนี่ยไม่รวมค่าฉีดนะคะ
อ้าวเหรอ
ถูกต้อง <chuckles>
เอาตอนแรกเข้าใจว่าเป็นค่ารวมค่าฉีดค่าเขาปกติโรงพยาบาลเขาจะมีค่าบริการพยาบาลค่าบริการทางการแพทย์อะไรอย่างนี้เนาะไม่รวมใช่ไหมคะ
889 บาทเนี่ยเป็นราคาของวัคซีนแท้ๆบวกค่าขนส่งไปถึงสถานบริการ แล้วสถานบริการนั้นเนี่ยก็จะไปคิดค่าฉีดกันเอาเอง
อ๋อ อ๋อ888เนาะอันนี้ 888คือราคาขายส่งว่างั้นเถอะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่หวยนะคะ <chuckles>
เลขสวยนะจะว่าไปนะคะ
ค่ะ
แล้วใครที่มีสิทธิ์ซื้อจากเขาไปบ้างอะคะพี่เอื้อง
อันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐคือพวกอปท.ที่อยากได้นักหนานี่นะคะ มาขอได้
ค่ะ
มาขอใช้บริการได้นะคะ
ค่ะ
มาเสนอความจำนงได้ อันที่สองเป็นพวกบริษัทเอกชนที่อยากจะฉีดให้กับพวกพนักงานในบริษัท หรือครอบครัวของพนักงานในบริษัทมาแสดงความจำนงได้นะคะ
ค่ะ
อันดับที่3เนี่ยก็เป็นองค์กรของหน่วยราชการอีกเหมือนกันค่ะ พวกอื่นๆที่ยังต้องการนะคะ แล้วคุณหมอก็บอกว่า
ค่ะ
ราคาอันนี้เนี่ยค่ะ คุณจะต้องส่วนหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องกลับคืนต่อสังคม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณได้รับไปเท่าไหร่ 10% ของการได้รับคือที่มาซื้อเนี่ยนะคะ 10% คุณจะต้องให้ผู้ด้อยโอกาสได้ฉีดฟรีๆ
ค่ะ อ๋อ
ที่ราชวิทยาลัย
อันนี้ดีนะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นเงื่อนไขว่าคุณซื้อเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยแต่ 10% ต้องทิ้งเอาไว้ให้
ใช่
โอ้อันนี้ดีนะคะก็เพื่อที่จะให้คนที่ด้อยโอกาสเนาะแล้วบางคนเนี่ยเขารอวัคซีนรอแล้วรอเล่านะคะ
ถูกต้องค่ะ
เงื่อนไขหมดแล้วใช่ไหมคะ
เงื่อนไขหมดแล้ว เงื่อนไขของคุณหมอง่ายๆเท่านี้เองนะคะ
ค่ะ
ก็
888นะคะไม่ได้ใบ้หวยนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ แต่ว่าคุณถ้าเกิดคุณเอาไปสมมติว่าคุณเอาแล้วไปชาร์จต่อไปขายต่อเนี่ยนะไม่ได้นะ
<chuckles> ค่ะ
คุณหมอปรับ15เท่านะ คือป้องกันว่าคุณจะไปซิกแซกทำอะไรเนี่ยไม่ให้แน่นอน
อ๋อคือเอาไปใช้ได้คือ
ใช่ค่ะ
ไปใช้ในหน่วยงานของตัวเองอย่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็ให้ประชาชนให้ลูกบ้านว่าอย่างนั้นเถอะ
ถูกต้อง ใช่
นะคะอ๋อแบบนี้นี่เองนะคะทีนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันบังเอิญหรือพอเหมาะพอเจาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะคะราชกิจจานุเบกษาเนี่ยก็ประกาศนะคะศูนย์บริหารการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะเรื่องของแนวทางการบริหารจัดการ วัคซีนป้องกันโรคโควิด-19
อืม
เนี่ยแหละค่ะนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยนะคะ ข้อแรกเลยบอกว่าให้จัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพ
ค่ะ
และเพียงพอกับประชาชนครอบคลุมประชากรไม่น้อยกว่า 70% หรือว่าประชากร 50 ล้านคนนะคะ ข้อที่2เนี่ยก็คือให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.เนี่ยประสานส่งเสริมและสนับสนุนผู้ผลิตวัคซีนในการดำเนินการขึ้นทะเบียน
ค่ะ
ให้เป็นไปอย่างคล่องตัวและมีประสิทธิภาพนั่นหมายความว่าจะขึ้นทะเบียนให้วัคซีนหลายยี่ห้อแล้วนะให้มันเร็วหรือเปล่าอันนี้ให้มันเร็วหรือเปล่านะคะอ่ะทีนี้กรมควบคุมโรคองค์การเภสัชสถาบันวัคซีนแห่งชาติสภากาชาดไทยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หรือว่าหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่และอำนาจในการบริการทางการแพทย์หรือสาธารณสุขนี่นะคะก็ให้ร่วมมือกันในการดำเนินการจัดหาสั่งหรือนำเข้าวัคซีนป้องกันโควิด
อืม อ่า ถูกต้อง อืม ค่ะ
-19 อย่างเร่งด่วนเนี่ยขีดเส้นใต้ของว่าอย่างเร่งด่วนนะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึงแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้อันนี้ข้อ3แล้วนะไปดูข้อ4นะคะเขาบอกว่าให้สถานพยาบาลเอกชนและภาคเอกชนจัดหาหรือขอรับการสนับสนุนวัคซีนป้องกันโควิด -19 ได้นั่นหมายความว่าเอกชนนำเข้าได้แล้วใช่ไหม
นำเข้าแต่ต้องผ่านสี่ห้าหน่วยงานดังกล่าวที่ว่าก่อนหน้าไง
ใช่ก็จะมีพวกองค์การเภสัชหรือว่าจะเป็น่
ใช
ราชวิทยาลัยก็ได้นะคะแล้วก็ข้อ5เนี่ยนะคะก็บอกว่าปัจจุบันนี้วัคซีนป้องกันโควิด
ใช่ค่ะ
-19 นะคะหรือที่ผลิตหรือนำเข้ามาในบ้านเราเนี่ยยังมีจำนวนจำกัดถ้าหากว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด -19 มาให้บริการกับประชาชนโดยจัดหาจากหน่วยงานที่ว่าไปเมื่อตะกี้นะคะ
อื ม
ก็ได้เหมือนกันนะคะ
อืม
ก็บอกว่าแต่ว่าต้องให้เป็นไปตามกฎหมายหรือว่ากฎระเบียบที่เกี่ยวข้องรวมถึงหลักเกณฑ์หรือว่าแผนการใช้จ่ายงบประมาณของอปท.ด้วยนะคะอันนี้ก็ชัดเจนว่าเอาล่ะอปท.ซื้อได้นะคะแล้วก็
คนที่จัดหามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเนาะ
ใช่โรงพยาบาลเอกชนก็ซื้อได้นะคะ
แต่ก่อนไม่ ใช่ไม่มีสภากาชาดไทยแต่ก่อนก็มีเพิ่มขึ้นมาแล้วมีราชวิทยาลัยนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เป็นบริการสาธารณสุขก็ทุกคนเอาเข้ามาเหอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเพื่อให้เอกชนสามารถที่จะเอาไปใช้บริการได้แล้วกันเนาะ
ค่ะข้อสุดท้ายก็คือให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะทุกภาคส่วนเชื่อมโยงและบูรณาการข้อมูลกับแพลตฟอร์มหมอพร้อมนะคะหมอพร้อมกลับมาแล้วนะจ๊ะ
เขามีตุ๊กตาหมอพร้อมแล้วนะคะแต่เข้าไปเล่นสติกเกอร์หรือยังคะน่ารักทีเดียวก็ถามว่าฉีดหรือยังมาฉีดกันเถอะคือเป็นการเชิญชวนให้มีการฉีดวัคซีนค่ะ
อ้าวเหรอฮะ ยังเลย อ๋อ
ก็คือ
น่ารักอยู่
อัปเดตไลน์ของหมอพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
ส่วนกรณีข้อสงสัยของวัคซีนแอสตราเซเนกาทำไมก่อนหน้าพูดกันว่าอีก2เดือนค่อยฉีดเข็มที่2นะ
ค่ะ
และมีการเลื่อนกันว่า4 เดือนทีเดียวนะ16 สัปดาห์ทุกคนก็งงอันนี้ได้รับคำตอบจากคุณหมอยงแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญทางเฉพาะด้านทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก ภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์เขาบอกว่า
ค่ะ
มันมีผลวิจัยของอังกฤษบอกว่า กรณีที่ฉีดแอสตราเซเนกาแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันมันขึ้นเร็ว
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะยืดระยะเวลาออกไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหายืดออกไปได้อีกนิดหน่อย
อื ม
แล้วก็อยากจะให้มีการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ก็คือฉีดให้ทุกคนเนี่ยกระจายให้มากกว่านี้มากกว่าที่จะไปต้องครบกำหนดว่าเฮ้ยคุณจะต้องมาฉีดภายในอีกกี่สัปดาห์อีกกี่สัปดาห์
ค่ะ
แต่ว่าขอให้ฉีดเข็มแรกเนี่ยกระจายกระจายกันมากกว่า เพราะว่าแอสตราเซเนกาอย่างที่น้องแป๊ะเคยเล่าให้ฟังก่อนหน้าว่าพอฉีดเข็มแรกนะภูมิมันขึ้น
ค่ะ
80% กว่าๆไง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล
อืม
อย่ากังวลนะคะ
<chuckles>
ก็คลายข้อสงสัยได้แล้วเนาะ
ค่ะแต่ว่าไอ้เรื่องของการเลื่อนเนี่ยเลื่อนฉีดวัคซีนในหลายๆพื้นที่หลายจังหวัดที่เป็นข่าวใหญ่ๆก็อย่างเช่นที่อำเภอสังขละบุรีใช่ไหมคะ
ใช่
ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยคือเหมือนกับเขาเนี่ยเดินทางไปค่อนข้างยากหน่อยปรากฏว่าทั้งอำเภอเลยเนี่ยมันมีวัคซีนอยู่ขวดเดียวเนี่ยนะคะมันก็เลย
ค่ะ ตลกเนาะ
ใช่มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเอ๊ะตกลงนี่คุณจัดสรรกันยังไงแต่ว่าเรื่องนี้เท่าที่ทราบเนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยคุณอนุทินก็สั่งแล้วแหละบอกว่าไปสืบมาซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือแต่เขาใช้คำว่าไปสอบสวน
อืม <chuckles> ค่ะ
หาสาเหตุมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นจะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดเพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยก็คือเหมือนกับหน่วยงานที่มีหน้าที่กระจายวัคซีนเนี่ยเขาส่งแล้วนะ
อืม ค่ะ
ส่งเรียบร้อยส่งตามแบบว่าเหมือนกับโควต้าที่ได้รับการจัดสรรแต่ทุกคนก็งงว่าเอ๊ะแล้วทำไม <chuckles> ที่ทองผาภูมิใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่
ทำไมทองผาภูมิมันถึงได้แค่10คนล่ะ
อา
ถ้าเป็น 10 1ขวดมี10โดสก็ได้ 10คนก่อนถูกไหม่คะเอางงมากนะคะแล้วคิดดูคนส่งเนี่ยไม่เอะใจเหรอพี่เอื้อง
1 ขวด 1 ใช่ 1 ขวด ใช อืม
ต้องถือวัคซีนไปแค่ขวดเดียวอะแล้วคุณขับรถไปคันนึงอะ
<laughs> <laughs> เออ ไกลด้วยนะ
งงมาก
ไม่ใช่เดินทางกันง่ายๆนะ เออ ประหลาดจริงๆ <chuckles>
โอ้ยนี่งงมากนี่ก็งงอีกนะคะที่นครศรีธรรมราชปรากฏว่ากลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วย7โรคเรื้อรังเนี่ยนะคะเดิมเนี่ยเขาจองฉีดวัคซีนเป็นวันที่10 นะก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะแต่ว่าพอเช้าของวันที่8นะโรงพยาบาลเทศบาลนครศรีธรรมราชออกประกาศแจ้งบอกว่าใครที่มีคิววันที่10เนี่ยขอเลื่อนไปก่อนนะคะพอวันเดียวกันนะคะ10โมงเช้าเลื่อนอีกแล้ว
อืม อืม ค่ะ อืม
เลื่อนไปบอกว่าให้เดินทางมารับวัคซีนตามวันเวลาที่นัดไว้นะคะอันนี้ประกาศฉบับที่2 นะ
ค่ะ อา
พอวันที่3เลื่อนอีกจ้ะ เวลาฉบับที่3ในวันเดียวกันเนี่ยนะคะ6โมงเย็นฉบับที่2 10โมงเช้าใช่ไหมคะ
อา
6โมงเย็นประกาศอีกนะบอกว่า คนที่ลงทะเบียนเข้ารับการฉีดวัคซีนเอาไว้เนี่ยขอเลื่อนไปก่อนเลื่อนไปอีกตกลงเนี่ยคนที่ลงทะเบียนไว้วันที่10มิถุนาเนี่ยจะได้ฉีดเมื่อไหร่
ค่ะ
และไอ้ความสับสนเนี่ยเขาสื่อเขาบอกว่า สร้างความงงงวยให้กับชาวบ้านใช้คำว่างงงวยเลยนะคะคือคนยังงงงวยเป็นอย่างมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็
<giggles> เออ
ยังไม่มีการออกมาชี้แจงนะคะของคณะผู้บริหารเทศบาลนครนครศรีธรรมราชด้วย
ค่ะ อืมอ่ะ
งงไปอีกนะ
ใช่ค่ะก็สับสนวุ่นวายนะตอนนี้นะอยากจะปูพรมแต่พรมยังไงแล้วพรมชักเข้าชักออกนี่งงๆดูประหลาดดีนะคะส่วนกรณีนี้ไม่ฟังไม่ได้นะคนที่อยากไปอเมริกานะคะน้องแป๊ะของประเทศไทยเนี่ยอย่านะจ๊ะไม่ใช่เข้าง่ายๆนะจ๊ะเพราะว่าศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกากำหนดคำแนะนำการเดินทางในช่วงโควิด
ใช่ <chuckles> อืม ค่ะ อืม ค่ะ
-19 แต่ละประเทศใหม่อีกครั้งนะคะ
อืม
โดยเขาเนี่ยใช้วิธีการหลักเกณฑ์คือเปลี่ยนหลักเกณฑ์ของการแก้ไขใหม่ประเทศเสี่ยงสูง
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนจากผู้ติดเชื้อ 100 รายต่อประชากร 100,000 รายเป็น 500 รายต่อประชากร
อืม
100,000 รายเนื่องจากการระบาดของโรคที่มีการควบคุมที่ดีขึ้นแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
ประเทศไทยค่ะ อยู่ระดับสีแดงเข้มสีแดงสีแดงนะคะสีแดงก็คือความเสี่ยงสูงก็บอกว่าถ้าประชาชนต้องฉีด
อืม อ้าว อืม อืม
วัคซีนให้ครบก่อนที่คนอเมริกาจะเดินทางเข้ามาประเทศเหล่านี้นะคะหรือหลีกเลี่ยงหากไม่จำเป็นต้องการเดินทาง
ค่ะ อืม
ประเทศที่ได้รับการเสี่ยงสูงสีแดงนี้ก็คือ
ค่ะ
ออสเตรียฝรั่งเศสอินโดนีเซียมาเลเซียเม็กซิโกฟิลิปปินส์รัสเซียสเปนแอฟริกาใต้สเปนตุรกีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อังกฤษญี่ปุ่นรวมถึงไทย
อืม อืมเป็นสีแดงเข้มปะ
เป็นสีแดงสีแดงเสี่ยงสูงใช่ค่ะเราได้เกรดระดับที่3คือสีแดงเพราะฉะนั้นก็
อ๋อสีแดงเฉยๆ อ๋อ <chuckles> เป็นเกรด3
ถูกต้องค่ะใกล้ๆกับ
อืม
ญี่ปุ่นเลยแล้วญี่ปุ่นเขาจะเปิดโอลิมปิกเดือนหน้าเนาะ
เออเนาะ
จะไปกันอย่างไร
อืมแต่ว่าบ้านเราก็ถือว่าเนี่ยใช่ไหมประเทศสีแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือคนสหรัฐถ้าจะเดินทางเนี่ยเขาแนะนำเลยบอกว่าจะมาบ้านเราต้องฉีดวัคซีนให้ครบ2เข็มก่อน
อื
ถึงควรที่จะเดินทางมาบ้านเรานะคะเรื่องนี้ก็โอ้นะหรือกลัวว่าในทางกลับกันเนี่ยถ้าคนไทยจะเข้าไปบ้านเขาไง
ม
จะโดนแบบสกัดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โดนสกัดแน่นอนเพราะของเราแดงใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่เอาแล้วพวกทัวร์ที่แบบเป็นทัวร์วัคซีนนี่จะทำยังไงกันต่อล่ะใช่ไหม
อาจจะต้องพับแผนนั้นไปนะคะเพราะว่าก็เข้ายากเหมือนกัน
อืม ค่ะทีนี้ปิดท้ายไปดูภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะ
อืม ค่ะ
ก็ยังมีคำถามว่าตกลงยังไงเอายังไง1กรกฎาคมทันไหมนะคะปรากฏว่านะคะเรื่องนี้เนี่ยทางเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ซึ่งท่านเป็นผอ.ใช่ไหมเอาใหม่นะผู้อำนวยการสปก.สบค.
ค่ะ ใช่
ตำแหน่งขออนุญาตจำนิดนึงนะคะก็บอกว่าเนี่ยการเปิดจังหวัดภูเก็ตรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะหรือว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยตอนนี้ถึงแม้ว่าเรื่องจะยังไม่เข้าครม.ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ต้องเข้าที่ประชุมสบค.ก่อนนะคะก็คาดว่าเดี๋ยวภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเข้าครม.แล้วแหละแล้วก็ล่าสุดเนี่ยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็หารือกับกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวหารือกันอีกรอบนึงพอได้ข้อยุติแล้วเนี่ยก็จะดำเนินการตามที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำมานะคะ
อืม
แล้วก็ยืนยันว่าโครงการนี้น่าจะสามารถเริ่มดำเนินการได้ภายในวันที่1กรกฎาคมนี้อย่างแน่นอนนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดมีข้อมูลด้วยบอกว่ามีสายการบินเนี่ยนะคะ จองสล็อตหรือว่าจองเที่ยวบินที่จะบินไปยังภูเก็ตเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่142เที่ยวต่อวันแล้วนะก็ยังว่างอยู่อีกประมาณสัก300กว่าเที่ยวบินต่อวันนะคะ
ใครๆก็อยากมาเที่ยวประเทศไทยนะภูเก็ตเป็นไข่มุกแห่งอันดามันนะไปกันค่ะสงสารชาวภูเก็ต
ค่ะเขาฉีดวัคซีนไปเยอะแล้วนี่ใช่ไหม
ท่องเที่ยวหรู ถูกท่องเที่ยวหรูๆนี่กลายเป็นซบเซาทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลานะคะของช่วงข่าวปักหมุดแล้วนะคะเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 20:30 นค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ